ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยค่ะ พบกับ Mommy Tee News นะคะมาพร้อมกับข่าวใหม่ๆสดๆร้อนๆมาฝากเช่นเคยนะคะ โอ้โห ปีใหม่นี้นะคะ หลายๆที่มีแจกของขวัญนะคะคนไทยเราก็รอของขวัญจากรัฐบาลนะคะ ซึ่งก็ได้ของขวัญหลายชิ้นแล้วตั้งแต่ Mommy Tee News เล่าข่าวมาในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้เนาะ ทีนี้มาถึงค่าที่ทุกคนรอคอย Mommy Tee News ก็เป็นคนหนึ่งที่รอคอยเหมือนกันก็คืออยากให้ลดค่าน้ำมันลดค่าไฟบ้าง ช่วยเหลือชีวิตเราบ้างเธอนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวดีจริงๆนะคะ วันนี้ที่รอคอยมาถึงปีใหม่นี้นะคะ กระทรวงพลังงานให้ของขวัญลดค่าน้ำมันลดค่าไฟด้วยนะคะโดยนายอนุชานะคะบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากใจกระทรวงพลังงานนะคะ ที่คณะรัฐมนตรีรับทราบว่ากระทรวงพลังงานมีหลายโครงการ ทั้งการตรึงราคาน้ำมันปรับลดค่าไฟฟ้าผันแปร โดยการลดราคาและตรึงราคาพลังงาน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกนะคะกำหนดตรึงราคาน้ำมันอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสาม ถึงวันที่ สาม มกราคม หกสี่ นะคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายระหว่างการเดินทางช่วงปีใหม่ รวมมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท กำหนดขยายระยะเวลาการคงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น แอล พี จี นะคะ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะ กำหนดราคาที่ สิบสี่จุดสามเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม มีกรอบเป้าหมายให้ราคาขายปลีกอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมนะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายระหว่างการเดินทางช่วงปีใหม่ รวมมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท กำหนดขยายระยะเวลาการคงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น แอล พี จี นะคะ กำหนดราคาที่ สิบสี่จุดสามเจ็ดห้าแปด บาทต่อกิโลกรัม นอกจากนั้นนะคะ นอกจากตรึงราคาน้ำมันไม่พอนะคะ ยังพร้อมปรับลดอัตราค่า เอฟ ที หรือค่าไฟฟ้าผันแปรนะคะ จากเดิม ติดลบ สิบสองจุดสี่สาม สตางค์นะคะ เป็นติดลบ สิบห้าจุดสามสอง สตางค์ ทำให้ค่าไฟฟ้าลดลง สองจุดแปดเก้า สตางค์ ในระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคาดว่าจะทำให้สามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้เดือนละประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเลยนะคะ โอ้โห ช่วงนี้นะคะ ค่าไฟก็จะได้ลดลงแล้วเป็นข่าวดีจริงๆเลยนะคะ ซึ่งจะขยายเวลายกเว้นการเก็บอัตราค่าไฟฟ้าต่ำสุดสำหรับผู้ประกอบการกิจกรรมขนาดกลาง ขนาดใหญ่ กิจการเฉพาะอย่าง องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และการสูบน้ำเพื่อการเกษตรออกไปอีก สาม เดือน ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ คาดว่าจะสามารถบรรเทาผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท สามถึงเจ็ด ได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทต่อเดือน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะโดยนายอนุชาได้กล่าวว่านะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยจะแจกคูปองส่วนลดสำหรับซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ ห้า ในโครงการช็อปหาร สอง จำนวน สองหมื่นห้าพัน สิทธิ์ และคูปองส่วนลดสำหรับซื้อสินค้าชุมชนกฟผ.จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สิทธิ์นะคะ รวมมูลค่ากว่า สิบห้าจุดแปด ล้านบาท ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม และสามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ นอกจากนี้นะคะยังจะแจกคูปองส่วนลดครึ่งราคา ที่พักเขื่อนกฟผ.ในโครงการเที่ยวหาร สอง จำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์นะคะ รวมมูลค่า ยี่สิบสาม ล้านบาท ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม และสามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ มิถุนายน หกสี่ ค่ะ โห นี่ก็เป็นข่าวดีมากๆนะคะ ทั้งตรึงค่าน้ำมันลดค่าไฟ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเราต้องการสิ่งนี้มากๆนะคะ ถึงได้นิดได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ ก็ทำให้แบบเฮ้ยชีวิตเราแบบมีเงินเหลือมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ